ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้หมด พูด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  ฮัลโหล ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล
กลุ่มหนึ่งตีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสโป๊กทีวีค่ะ
รายการสำหรับคนมี
มีดาค่ะ ต่อด้วยที่อันดับแปดนะคะเนมบ้าไอแลนด์ลอร์ดนะคะสหรัฐ สหสห
เรามาอยู่กันที่ประเทศองครักษ์นะครับ
อากาศเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ตอนเช้าๆก็จะมี
มีแดดมีฝนมีลมมีหิมะค่ะ
มีทุกอย่างเลยนะครับ
อากาศตอนโอ้ย เอาดีๆจะพูดโทษค่ะโทษค่ะ
ต่อไปนะคะเข้าสู่ช่วง International News ค่ะ รายการเรานะคะจะเป็นรายการที่ทำให้ท่านรู้ว่านักข่าว professional นะคะ เขาเป็นยังไงกันค่ะ เชิญค่ะ
Hello, welcome to our International News. เข้าสู่ช่วง International News ภัยแล้งทำพิษทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำอเมซอนลดต่ำสุดในรอบ สี่สิบ ปีทำให้ประชาชนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ระดับน้ำในแม่น้ำอเมซอนได้ทำสถิติต่ำสุดในรอบ สี่สิบ ปีแล้ว หลังจากฤดูแล้งในอเมริกาใต้ในปีนี้ มีระยะน้ำงานกว่าปกติจบการรายงานค่ะ
หากว่ายังไม่เข้าใจ